ชิงแชมเปี้ยนโลกณท้องสนามหลวงระหว่างโอโนโน่กับ เขาวัวครับ เริ่มขึ้นแล้วครับ โอ้โหครับโอโนโน่สาวหมัดใส่ใหญ่ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไม่รู้แกไปกินรังแตนมาจากไหน ตุ๊บตับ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 อ้าอย่าบีบคอหายใจไม่ออกโอ้ยตายแล้วจะยังไงใจไม่ออกตุ๊บตับตุ๊บตับแกตายแกตาย โอ้ยตายแล้วกรรมการช่วยห้ามดิมันไปกินนะ หมาบ้าหมาเน่าที่ไหนมาเนี่ยโอ้ยตายแล้วหายใจไม่ออก มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาวัวครับทำไมไม่ออกหมัดเลยครับโอ้ยตายแล้วฉันหายใจไม่ออกเมียจ๋าช่วยด้วยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยมันไปกินหมาบ้ามาจากไหน แล้วโอโนโน่ ก็ล้มหัวฟาด ลงบนเวทีครับเกิดอะไรขึ้นครับจ้า ใครโยนเปลือกกล้วยขึ้นมาเนี่ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยปะโถกำลังจะน็อกมันอยู่เลยโอ้ยตายแล้ว โอ้ย แรงมันจะกควาย ออกที่โครงบัตรเกือบตายแล้วโอ้ยหน้าเละไม่มีชิ้นเดียวโอ้โหโอโลโนแพ้น็อกไปแล้วครับโอ้โหตายแล้ว ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเปลือกกล้วยครับพี่น้องใครโยนเปลือกกล้วยขึ้นมาโอ้ยเกือบตายโอ้ย